จ้าพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้องพูนทรัพย์เล่นน้ำจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้องพูนทรัพย์เล่นน้ำกันเลยจ้า มาดูน้องเล่นน้ำกันนะคะคลายร้อนค่ะ พูนทรัพย์จะเล่นน้ำแบบสนุกสนานมาก พูน โอ้ เย็นดีสบายดีบ่พูนทรัพย์ เบิ่งนางดูผุนเอาปุ่นน้ำดูเร็วพ่นน้ำดู พ่นน้ำพ่นน้ำตาม <laughs> โอ้ยพ่นอ่ะพ่นอ่ะเอาเอาเอา โอ้ยไปแล้วบาดดิ โอ้มวนไหลาย พ่นอ่ะ นอนอีก มีการยิ้มหัวเราะผุนดิ มีความพอใจ พอใจเป็นอย่างมาก <coughs> นางมีความพอใจ พูดนะ โอ
นอนลงเออนอนลงลง้เออลง
ตามบู <laughs> เป็นหายก็ขวยอีกบัดที่นี้พี่น้องเอ้ย เห็นสร้างเหรียญน้ำคักๆเป็นในบาทนี่เอา พูดน่ะ พูดแล้ว เอาโชว์อีกโชว์อีก โชว์อีกเร็ว อะดื้ออะดื้ออะดื้อ
ไปไปนอนลงนอนลงถอยถอยถอย
โอ้ย
กินยาพ่อ
ความสุขหลายเนาะนี่เนาะ พูดน่ะ
แช่น้ำกินยา
พูดน่ะ อ้ำ ทั้งกินทั้งเล่นไหมม่วนไหลาย
ทั้งเล่นทั้งกินทั้งเล่นทั้งขี่
อืมพูน หางสั่นๆก็อยากตีน้ำ
นอนลง นอนลง โอ้ยนอนลง
จูนน่ะ อ่ะนอน ตึม <laughs> สุดยอด สุดยอดจริง โอ้ยขากหลายเนาะพูนสับเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมึงนางยิ้มดูผุนนางยิ้มนางพ่อเจหลาย เรียนขี่ขวางอีกตั้งหาก เอาตาม ตาม พวนนะ เอาเอาเอากระดึบกระดึบกระดึบไปแล้วบาทนี่ พวนน่ะมุดน้ำกับพ้องกัน
มาพี่มาพี่มามามา
ความน่ารักของนางนี่สุดยอดแท้วัดตึมลงอีกแล้ว โอ้ยดีหลายเนาะพูนทรัพย์เนาะ ขายร้อนได้ดีเนาะมือเนี่ย ขี่มักย่องอยู่เด้นี่ อ้าวถึงเวลาจะขึ้นบ่นี่ฮะ สิขึ้นก็สิเรียนต่อนี่ พูน เอาเอาเอาจักสิเฮ็ดอีหยัง เอา เอา โอ้ยเรียนปานสไลเดอร์เด้อบาทนี่เด้อ พูนน่ะ เออ นี่แม่มัดตะฟังนี่ก็สไลด์ลงโอ้ยคักแน่เนาะพูนสับเนาะ พูนน่ะ สระนี้เป็นของนางคนเดียวค่ะ บูยเป่าน้ำ ขึ้นแล้วตั้ม เฮ้ย ลบ อ่าน้องขึ้นน้ำแล้ว ครูเขาก็อยู่พูน ไปสภาพนี่ละ ไปละน้องพูนซับเย็นสบาย น้ำเสร็จอาบน้ำเล่นแบบเย็นสบายปิ้นงวมปิ้นไงแล้วก็ สิเอาน้องไปผูกนอนเว้นจ้ะแต่แต่สั่งมานอนเว้นดอกจ้ะพี่น้องยืนเมดมือจ้ายืนเมดมือกินเมดมือจ้า ไปแล้วจ้าเบื้องหนังบายบายด้วยแกงหางดูผุน แกงหางแบบบายบายเลยบ่นี่ โอ้ยดากไงคักเนาะ